ไอศกรีม หรือที่หลายๆคนเรียกติดปากง่ายๆสั้นๆกันว่าไอติม นั่นเป็นของหวานที่รับประทานได้แบบไม่ต้องเลือกฤดูกาล หน้าร้อนรับประทานแล้วก็ชื่นใจ หน้าหนาวรับประทานก็จะได้ความอร่อยแปลกไปอีกแบบหนึ่ง ไอศกรีมยังจัดได้ว่าเป็นของหวานของโปรดของทุกเพศทุกวัย มีรสชาติแปลกๆใหม่ๆ ออกมาให้เราได้เลือกชิมหลากหลายรสชาติตลอดเวลา ในบางประเทศที่ประชากรเขามีความชื่นชอบไอศกรีมกันมากเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานั้น ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน ถึงกับกำหนดให้ทุกวันอาทิตย์ที่ สาม ของเดือนกรกฎาคม เป็นวัน National Ice Cream Day กันเลยทีเดียว ส่วนในบ้านเรานั้น ไอศกรีมเข้ามาในช่วงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ชาวบ้านมักจะนิยมทำไอศกรีมรสกะทิ มีลักษณะเป็นน้ำแข็งละเอียดใสๆ รสหวานไม่มาก เพิ่มกลิ่นหอมจากดอกนมแมว รับประทานกันเองภายในครัวเรือนในยุคต่อๆมาการรับประทานไอศกรีมเริ่มแพร่หลายมากขึ้น จนปัจจุบันไอศกรีมก็มีการพัฒนารสชาติเนื้อสัมผัสไปจากเดิม บางร้านก็จะเรียกไอศกรีมเฉยๆ บางร้านก็จะเรียกว่าเชอร์เบต บางร้านก็ soft serve และอีกสารพัดจะเรียกกัน ความจริงแล้วก็คือ soft ไอศกรีมหรือ soft serve คือไอศกรีมนมเนื้อเนียนนุ่มที่มีปริมาณไขมันต่ำกว่าไอศกรีมใส่นมทั่วไป และมักละลายเร็ว ซอร์เบต์และเชอร์เบตทั้งสองนี้เป็นไอศกรีมที่มีส่วนผสมจากผลไม้และน้ำตาล แต่งกลิ่นรสด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศ แต่แตกต่างกันตรงเชอร์เบตจะมีการเติมนมและครีมลงไป ส่วนกรานิต้านั้นก็นิยมทำจากผลไม้ น้ำตาล และน้ำเช่นกัน แต่จะไม่มีการตีส่วนผสมเพื่ออัดอากาศเข้าไปแบบไอศกรีมปกติ เนื้อกรานิต้าจึงเป็นเกล็ดๆคล้ายน้ำแข็งใสนั่นเอง และเจลาโต้เป็นไอศกรีมแบบอิตาเลียนนั้นจะมีอากาศอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อเจลาโต้จึงเหนียวหนืด เนื้อแน่นกว่าไอศกรีมทั่วไปครับ วันนี้ Abdulthaitube ของเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความแปลกของ สิบ ไอศกรีม ซึ่งผสมจากวัตถุดิบที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วที่มีอยู่จริงจากทั่วทุกมุมโลกกันครับ หนึ่ง ไอศกรีมปลาช่อน จังหวัดสิงห์บุรี เริ่มที่รสชาติความแปลกในประเทศไทยของเราที่ชาวต่างชาติยังอึ้งและให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก เป็นอันดับแรกคือ ไอศกรีมปลาช่อน จากร้านเกษราเบเกอรี่ จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดที่มีความโด่งดังในรสชาติของปลาช่อนแม่ลา ซึ่งที่นี่เนื้อปลาจะมีรสชาติหวาน เนื้อนุ่ม ฟู และแตกต่างจากปลาแหล่งอื่นๆในประเทศไทย ไอศกรีมปลาช่อนเป็นไอศกรีมกะทิที่มีส่วนผสมของเนื้อปลาอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผู้รับประทานจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามีส่วนประกอบของปลาช่อนอยู่ในเนื้อของไอศกรีม จากทั้งกลิ่น รสชาติ หรือส่วนประกอบที่เห็น สอง ไอศกรีมผลไม้ไทย โรยพริกเกลือ หรือราดด้วยน้ำปลาหวาน อันดับที่สอง ใครเลยจะคิดว่าวันหนึ่งประเทศไทยของเราจะเอาผลไม้ที่เราจิ้มรับประทานกับพริกเกลือ หรือราดด้วยน้ำปลาหวานมาทำเป็นไอศกรีมได้ แถมได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง ไอศกรีมผลไม้ไทย โรยพริกเกลือ หรือน้ำปลาหวานนี้ ส่วนมากจะเป็นเนื้อสัมผัสสไตล์ซอร์เบต์หรือเชอร์เบต บางร้านก็จะโรยพริกเกลือ หรือน้ำปลาหวานเป็นแบบท็อปปิ้ง บางร้านก็จะผสมลงไปในเนื้อไอศกรีมเลย เรียกว่าแตกต่างตามความชอบความถนัดของแต่ละร้าน แต่สิ่งหนึ่งที่จะสัมผัสได้จากทุกร้าน คือความอร่อยจัดจ้านสไตล์ไทยๆ ส่วนผลไม้ที่ส่วนมากนิยมนำมาทำไอศกรีมชนิดนี้ ก็ไม่ใช่แค่ผลไม้ที่ออกรสเปรี้ยวอย่างมะยม กระท้อน มะม่วง มะขามเท่านั้น ฝรั่งและสับปะรดก็ยังเป็นที่นิยมนำมาทำไอศกรีมรับประทานเช่นกัน สาม ไอศกรีมดักแด้ กรุงเทพ อันดับที่สาม ไอศกรีมดักแด้ อย่างที่รู้ๆกันดีว่าแมลงนับว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดแห่งโลกอนาคต ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนสำคัญที่คนไทยในบางภูมิภาครู้จักมักคุ้น เป็นเมนูประจำท้องถิ่น แต่มีน้อยคนที่จะได้สัมผัสกับแมลงในรูปแบบอาหารหวาน อย่างไอศกรีมดักแด้ ร้าน Insect in the Backyard จานนี้ ที่นำเนื้อดักแด้มาปั่น ผสมรวมกับเนื้อไอศกรีม กินแล้วรสชาติออกมาคล้ายถั่ว ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำจากดักแด้ล่ะครับ สี่ ไอศกรีมพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกประเทศสกอตแลนด์ อันดับที่สี่ ซิดซิดซาซาดไปกับไอศกรีมพริกที่ไม่ใช่พริกที่มีความเผ็ดธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ร้าน Audivis Cafe ประเทศสกอตแลนด์ได้นำพริก Carolina Reaper ซึ่งจัดว่าเป็นพริกที่เผ็ดมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาทำเป็นไอศกรีม ก่อนที่คุณจะสั่งเมนูนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคือการเซ็นยินยอมไม่เอาผิดกับทางร้านหากเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ ห้า ไอศกรีมหนูตะเภาประเทศเอกวาดอร์ อันดับที่ห้า ไอศกรีมหนูตะเภาจากประเทศเอกวาดอร์ จริงๆแล้วหนูตะเภาเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของผู้คนในหลายๆประเทศ แต่ในบางประเทศแถบอเมริกาใต้ หนูตะเภาจัดเป็นอาหารพื้นถิ่นที่หารับประทานได้ปกติทั่วไป แต่ยังไม่เคยมีใครนำมาทำเป็นอาหารหวาน เจ้าของร้านขายอาหาร มาเรียเดอคาเมน ปิลาปนา ได้คิดค้นเมนูไอศกรีมหนูตะเภาขึ้นมา โดยทางร้านจะนำเนื้อของหนูตะเภาไปต้มจนเปื่อย แล้วเอาไปปั่น ใส่ลงในส่วนผสมของไอศกรีม เวลาขายก็จะโรยด้วยซอสผลไม้ และถั่วลิสงบดลงไปเล็กน้อย เพิ่มความเปรี้ยวหวานและกรุบกรุบกรอบกรอบ หก ไอศกรีมรสข้าวกับกิมจิ สหรัฐอเมริกา อันดับที่หก เราทุกคนต่างรู้ดีว่ากิมจิเป็นการถนอมอาหารที่อาศัยภูมิปัญญาก้นครัวของชาวเกาหลี แต่ใครจะคิดว่าเมื่อจับเอากิมจินำมาผสมกับข้าวหอมมะลิแล้ว นั่นจะสามารถเอามาทำเป็นไอศกรีมได้ แต่ก็เป็นไปแล้ว เมื่อร้าน Salt and Straw ในประเทศสหรัฐอเมริกาได้จับมือกับร้านอาหารเกาหลีสไตล์ฟิวชั่น คอยฟิวชั่น ทำการคิดค้นเมนูไอศกรีมรสข้าวกับกิมจินี้ขึ้นมา เจ็ด ไอศกรีม The MASH Cone ประเทศอังกฤษ ไปต่อกับอันดับที่เจ็ด ไอศกรีมมันบดรสรวมรับประทานไปพร้อมๆกับไส้กรอก น้ำเกรวี่ และถั่ว เสิร์ฟทั้งแบบกรวยและใส่ถ้วย ไอศกรีมจากประเทศอังกฤษถ้วยนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบรสชาติมันฝรั่งแท้ๆครับ แปด ไอศกรีมซาซิมิเนื้อม้า ประเทศญี่ปุ่น อันดับที่แปด เมื่อดินแดนแห่งประดิบอย่างญี่ปุ่น ประเทศที่มีการรับประทานเนื้อม้าดิบ ได้มีการนำเนื้อม้าดิบ ใส่ลงไปในไอศกรีมรสวานิลา ทำให้ได้ไอศกรีมซาซิมิเนื้อม้า ซึ่งเมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว จะมีรสชาติหวานๆจากไอศกรีม และรสสัมผัสกรุบๆจากเนื้อม้า เก้า ไอศกรีมตะบองเพชร ประเทศฝรั่งเศส อันดับที่เก้า เป็นเจลาโต้สีเขียวสดใส รสชาติจะออกเปรี้ยวๆจากต้นตะบองเพชร และหวานๆจากส่วนผสมของไอศกรีม ใครที่อยากลิ้มลองก็ต้องไปที่ร้านฟิโนคิโอ เมืองนิส ประเทศฝรั่งเศสครับ สิบ ไอศกรีมแมงกะพรุนเรืองแสงประเทศอังกฤษ และอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบ เมื่อแบรนด์ไอศกรีมสุดแปลกแหวกแนวสัญชาติอังกฤษอย่าง Lick Me I'm Delicious ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องไอศกรีมรสชาติแปลกๆได้สกัดเอาโปรตีนจากแมงกะพรุนมาทำเป็นไอศกรีมแมงกะพรุนเรืองแสง ทันทีที่ความร้อนจากลิ้นของเราไปสัมผัสกับเนื้อไอศกรีมจะทำให้ค่า พี เอช เปลี่ยนแล้วแสงเรืองก็จะปรากฏขึ้นแต่ไม่ต้องกังวลว่าตัวเราจะเรืองแสงตามหรอกนะครับเพราะโปรตีนนี้จะถูกย่อยสลายก่อนถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดอยู่แล้ว สนนราคาไอศกรีมแมงกะพรุนเรืองแสงสุดฮิปนั้นตกที่สกู๊ปละ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยูโรหรือประมาณ ห้าพัน บาทครับ ผ่านไปกับ สิบ อันดับไอศกรีมแปลกๆจากทั่วทุกมุมโลกก็คงจะเห็นแล้วครับว่าเพียงแค่กล้าคิดกล้าลองกล้าทำโลกก็จะเปลี่ยนไป ใครเคยได้ลิ้มลองรสชาติไหนกันมาบ้างหรือมีรสชาติแปลกใหม่ที่อยากจะบอกเล่าให้เพื่อนๆได้รู้จักก็ลองเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ